กลับมากับแอปหาตังนะคะ ตอนนี้แอปหลายแอปเริ่มจะมีปัญหานะคะ อย่างเช่นแอปตัวเนี้ยเป็นแอปmaoovนะที่ลูกค้าบอกว่าถอนเงินได้เร็วมาก แล้วก็ตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ ที่ว่ามันไม่จบการเดินทางให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าตั้งแต่วันศุกร์ละ ตั้งแต่วันไหนเอ่ย วันศุกร์ละ มันไม่จบการเดินทางให้ลูกค้านะ แล้วก็เนี่ยมันจะขึ้นจบการเดินทางนะคะ แต่มันไม่จบให้นะ ถ้าจบการเดินทางมันจะเริ่มว่าเริ่มต้นการเดินทางนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ เห็นไหมคะ คือมันไม่เริ่มต้นการเดินทางให้ลูกค้านะ ตอนนี้ แล้วปัญหาก็คือว่ามันจะเดินทางไปเรื่อยๆ จนครบร้อย ร้อยกิโล อ้าวดีสิ มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะมันเดินทางได้แค่อ่าร้อยกิโลเมตรต่อหนึ่งวันนะคะ เมื่อไม่จบการเดินทาง พอนานๆเข้าเราก็สะสมแต้มไม่ได้นะ ตอนนี้ลูกค้าก็เลยลอง แต้มที่เหลือเนี่ยลองถอนออกมาเลยนะคะ แต้มที่มีเมื่อเช้าถอนเมื่อเช้าเอง แล้วตอนนี้เงินของลูกค้าก็เข้า wallet เรียบร้อยนะ แต่มันสามารถถอนได้นะ แต่มันจบการเดินทางไม่ได้ เดี๋ยวลูกค้าจะลอง เดี๋ยวจะแคปนะคะ แคปหน้าจอไว้วันนี้อัดคลิปวันที่สี่ วันที่สี่นะคะ แล้วก็ได้ทำการถอนออกไปนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นบริจาคเลย ร้อย โอ วี แล้วก็กับสองมูลนิธิคะ ร้อย โอ วี กับ ห้าสิบ แล้วก็ถอนออกมา พันห้าร้อย นะคะ ของวันนี้เลยนะ เพราะว่ามันไม่จบการเดินทางจริง เงินเช็คเข้าไปดูใน wallet แล้วนะคะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะ อยากจะทำอ่ามันจะบอกของนรงค์สั่งเหมือนของคราวที่แล้วเนี่ย เงินเข้าเรียบร้อยละ โอเค ตอนนี้เงินของลูกค้าเข้าเรียบร้อยละ แปดสิบสาม แต้มนะ ณ ตรงนี้เดี๋ยวลูกค้าขอทำการบริจาคให้อีกนะคะ มัน มันไม่จบการเดินทางก็จริง แต่ว่ามันสามารถที่จะถอนเงินได้หรือบริจาคได้นะคะ อ่า ตอนนี้ลูกค้าจะเลือกเป็นมูลนิธิมานะ ห้าสิบ แต้ม คืออันเนี้ยลูกค้าทำไมบริจาคบอกว่า ถ้าลูกค้าทำการต่อไปนี้แล้วมันไม่กลับมาเหมือนเดิม แต้มตรงนี้มันก็จะได้ไม่เสียเปล่านะคะ ลูกค้าก็จะบริจาคไปนะ ปิดดำเนินการสำเร็จนะคะ บางทีมันรอเป็นนี้ เราก็เหลือ สามสิบสาม แต้มนะ เมื่อเช้าบริจาคให้อะไรบ้างเอ่ย งง อ่ะ ก็จะเหลือแต้มให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะเดี๋ยวลูกค้าจะทำการถอนและติดตั้งใหม่นะ ปิดนะคะ ก็เหลือยี่สิบสามแต้มนะ มันก็จะเหลือยี่สิบสามแต้มละ เพราะว่าพอมันไม่จบกัน จริงๆอ่ะมัน มัน มันมีปัญหาตั้งนานแล้วนะคะ ลูกค้านึกว่ามันจะอีกวันหนึ่งมันจะดีขึ้นนะ มันมีปัญหาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะคะ วันนี้วันที่สี่แล้วมันก็ยังไม่จบการเดินทางให้ลูกค้านะ เนี่ย อันนี้ล่าสุดที่ลูกค้าทำนะคะ หนูว่าลูกค้าอาจจะไม่ได้ปิดแอปมันเลยก็ได้นะ แล้วมันก็เลยค้างเออเลยไปเลย มันก็ไม่จบการเดินทางให้ลูกค้าสักที แต่พอลูกค้ากดแลกตังค์ปุ๊บ มันขึ้นเป็น เป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย อ่า มันขึ้นการเดินทางให้ใหม่นะ แต่ว่ามันไม่จบการเดินทางเนี่ย แล้วมันก็กลายเป็นว่า เราต้องกดแลกเรื่อยๆหรอ เราสะสมไปเยอะๆไม่ได้หรอ อ่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะไปทำการถอนมันออกนะ แล้วก็ติดตั้งใหม่นะคะ มาสรุปแล้วนะคะ ลูกค้าได้ทำการถอน และถอนแอปเจ้าตัวนี้และติดตั้งใหม่นะ สรุปว่าข้อมูลมันก็ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ วัดจากตรงนี้ได้เลยนะ จากดูต้นคลิปเนี่ย ลูกค้าจะอยู่ลำดับที่ร้อยกว่า แต่ตอนนี้ลูกค้าอยู่ลำดับที่ เจ็ดพัน นะ ถอยล่นไปเยอะมาก ลูกค้าเริ่มต้นใหม่ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ลูกค้ามีคะแนนอยู่ เดินทางได้ไม่กี่วันก็มีคะแนนอยู่ สามร้อย กว่าคะแนนนะคะ แล้วก็ในการแลกของเนี่ย มันมีอะไรมาเพิ่มอีกเยอะเลย อย่างเช่นการบริจาคนะคะ ก็จะมีเพิ่มเข้ามานะ มีทั้งกองทุนต้านเพื่อโควิด สิบเก้า นะคะ บริจาคช่วยสภากาชาดไทยนะ อันนี้ที่เพิ่มเข้ามานะ แล้วก็มีการช้อปปิ้งนะ อันนี้ลูกค้าลอง ลอง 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 เขาเรียกลองใช้คะแนนแรกดูนะคะ ก็เข้ามาอยู่ตะกร้านะ มันก็จะเป็นการสั่งซื้อของลูกค้านะคะ แต่อ่ะ ลูกค้าคิดว่าเดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่า ก็ลองสั่งซื้อดูนะ มันก็จะเป็นเงินรวมๆนะคะ แล้วก็จะมีค่าขนส่งอีกนิดหน่อยนะ ส่วนมันจะมี มัน มันจะมีอาหารทะเลมาเพิ่มด้วย อาหารทะเลแห้งนะคะ ก็จะเป็นพวกเนี้ย กุ้งกรอบ ในหลัก กุ้งกรอบพวกอาหารอาหารแห้งนะครับ ลูกปลาทูอะไรอย่างนี้นะคะ ขนาดอะไรมันก็มีบอกนะคะ แล้วก็การเติมเงิน การเติมเงินตอนนี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามาอันใหม่เลย ก็คือจะเป็น พร้อมเพย์นะคะ เติมเงินเข้าพร้อมเพย์ได้นะ แต่ตอนนี้ลูกค้ายังไม่มีพร้อมเพย์นะคะ ก็จะเติมเข้าเป็น wallet เหมือนเดิมแหละ แล้วก็อาจจะ เป็นส่วนอื่นนะคะ สรุปคลิปนี้ ก็ทำการถอนและติดตั้งใหม่นะคะ เห็นไหม วันนี้การเดินทางของลูกค้าวันนี้ก็ หนึ่งร้อยกิโลเมตร ก็จะได้แต้มง่ายมากเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ลูกค้าด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเดินทางค่ะ อ้อ แล้วลืมไปนะคะ สามารถใส่โค้ดของลูกค้าได้นะ เดี๋ยวลูกค้าจะทิ้งโค้ดไว้ข้างล่าง